สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินครับ5ไร่2งาน23ตารางวาครับเริ่มต้นจากตลาดห้วยสักที่ดินอยู่บ้านร่องปลาขาวครับฝั่งตรงโน้นก็มีชาวบ้านมาอยู่แล้วครับ2หลัง3หลังแล้วครับอันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมครับตรงที่ก็จะสุดเขตตรงนี้ครับเนี่ยครับไร่โกโก้ครับ ไร่โกโก้แลนด์ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินครับ5ไร่2งาน23ตารางวาครับเริ่มต้นจากตลาดห้วยสักครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1306 อีก 6 กิโลเมตร
นี่ครับพอถึงบ้านร่องปลาขาวเลยร่องปลาขาวมาหน่อยนึงครับ จะเห็นบ้านป้ายโพขามอยู่ฝั่งขวาครับ ตรงที่ก็จะเข้าซ้ายมือครับตรงที่โกโก้แลนด์ตรงเนี้ยครับ ตรงป้ายนี่ครับ ข้างในจะเป็นสวนโกโก้ใหญ่เลยครับ อนาคตตรงข้างในก็เห็นบอกว่าจะมีสวน จะมี ไอ้สนามกอล์ฟครับ มาทำอยู่ตรงข้างในเนี่ยครับ 5ไร่กว่าๆครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับอยู่ขวามือนะครับ ตรงที่มีต้น มะพร้าวครับ นี่ครับทางไปไร่โกโก้แลนด์ตรงนี้ครับอยู่ขวามือครับ นี่ครับไร่โกโก้จะอยู่ซ้ายมือนะครับโน่นครับที่เขียวๆครับ นี่ครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับ ที่ดินอยู่บ้านร่องปลาขาวครับ มีเนื้อที่ครับ5ไร่3งาน 22.8 ตารางวาครับ ราคาประเมินอยู่ที่200บาทต่อตารางวาครับ ที่ดินโฉนดเลขที่68580ครับ หน้าสำรวจ7278เลขที่ดิน11ครับ ที่อยู่บ้านร่องปลาขาวหมู่7ครับ ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ที่ตรงนี้ห่างจากสนามบิน30กิโลครับ ห่างเซ็นทรัล23กิโล ที่ดินจะเป็นสวนครับ ฝั่งตรงโน้นก็มีชาวบ้านมาอยู่แล้วครับ2หลัง3หลังแล้วครับ โซนตรงนี้จะมีอยู่5หลังครับ ก็คือตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่เข้าครับ แต่ตอนนี้ เขากำลังทำเรื่องขอแล้วครับ มี5หลังเท่านั้นครับ ที่จะเอาลง
พูดแล้วสองหลังนั่นคนรีบแปลงบ้านเดียวมันจะฮื้อไฟลงห้าหลังเนี่ย
เพิ่นจะเอาไฟลง5หลังกะ
เจ้า
อ๋อ
เอาส่งรายจื่อไปแล้วอ่ะมันเป็นไฟเกษตรนะ
ครับ อ๋อเป็น
ไฟเพิ่นเฮาว่าขยายเขตอีเนาะ
ครับ ไฟเกษตร
อ้อมได้เสียงตัง
อ๋อบ่ต้องเสี่ยงกะ
ให้มันมีไหนตีง่ายจี้นะ
เนาะ
ตีว่าติด
มันมี7ไหลปลายเนาะ
เนี่ย
อืม
กะ
มันมี7ไหลปลาย
กำแรกมันมีเจ็ดไหลไป
อ๋อ
เราคน
เจ้า
อ๋อ แบ่งให้เป็นสายถนนเนี่ยเนาะ
ถนนนี่นะ
อ๋อ
เหลือ5ไหลปลาย
เดี๋ยว5อะไรไป
คนได้บุญหกไหลเขาไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
แม่บอกว่าข้างกีว่าก็แม่กำลังได้ใครนำได้นำพ่อมา
ข้ามกี่วะ
แต่ก่อน เดี๋ยวพอในตัวบ้านครับ ตรงนี้ก็มีบ่อปลาอยู่2บ่อครับ
หัวผูนี่ว่า
ครับ อ๋อ ตามแนวหัวเนี่ยเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป้าน้ำหอมครับเปล่า
ก็น้ำหอมมาพันเอามาจาก เฮียก็เอามานี่
อืม
เดินมาปลูก
อันนี้ในตัวบ้านครับ ในตัวบ้านก็จะเป็นบ้านสวนครับ1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำครับ ก็มารีโนเวทอีกสักหน่อยก็ได้ครับ เป็นบ้านสวน
เดี๋ยวเอาหมวก
เพิ่งสร้างมาปีกว่าเนาะ ปีปลาย
เอ๋แล้วเลยได้ปลูกกระเบื้องอย่างสักอย่าง
แต่ก่อนเขาทำระบบน้ำอะไรทิ้งไว้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วเขามาปลูกมันครับ เขาก็เลยต้องรื้อพวกสายอะไรพวกนี้ออกครับ ป้าแกบอกว่า เขาจะเอาไฟเข้าให้ฟรีครับ มีแค่5หลังครับที่ขอไป 5หลังรวมถึงหลังป้าด้วยครับ ในที่ก็จะส่วนมากจะเป็นพวก ต้น มะพร้าวน้ำหอมครับ แต่ดินโซนนี้จะเป็นดินถมนะครับ ดินแดง แต่ด้านหลังจะเป็นดินทุ่งนาครับ ทุ่งนาตรงนี้ก็จะทำนาได้แค่ปีละครั้งครับ ถ้าจะทำก็ ต้องสูบน้ำเอาครับ พวกนี้ก็เป็นขมิ้น ขมิ้นสด ขมิ้นครับ ขมิ้นเกลือนเลย อันนี้เขาเพิ่งไถครับ โอ้โห แกไม่เอาขมิ้นเลยครับ ขมิ้นเกลือนเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่ครับขมิ้นครับ แกทิ้งเลยครับ เหมือนแกทำสวนขมิ้นแล้วก็ ปลูกต้นมันไปด้วยครับ แกขายตรงนี้แกขายยกแปลงครับ2,600,000 บาทรวมโอน อะไรให้หมดครับ พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลัง ตรงที่ก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้วนะครับ นี่ครับตัวบ้าน ตัวบ้านก็จะมีบ้าน แล้วก็มีแท้งครับแท้งประปา แล้วก็มีบ่อน้ำ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ เขาเพิ่งจะปลูกได้ประมาณ น่าจะ 2-3 ปีครับ ตรงที่ในโฉนดจะมีอยู่7ไร่2งานนะครับ54ตารางวาครับ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่5ไร่กว่าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือแค่5ไร่3งาน 22.8 ตารางวาครับ เพราะว่าเขาแบ่งทำเป็นถนนครับ แบ่งให้ถนนทำเป็นสาธารณะครับ ถนนก็เป็นถนนลาดยางมะตอยครับ เริ่มทำเพิ่งจะเสร็จครับ นู่นครับก็ข้างหลังก็จะเห็นวิวครับวิวเขาครับ นู่นนะครับ เป็นวิวเขา ไฟฟ้าก็ล้อมบ้านเลยครับ นี่ครับพวกนี้ก็มีพวกต้นกล้วยครับเป็นพืชไร่สวนผสมครับ ต้นกล้วยแล้วก็มีต้นทุเรียน นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นทุเรียนครับ นี่เลยครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนปลูกอยู่2ต้น3ต้น4ต้นครับ เขาไม่ใช่มืออาชีพครับก็เลยปลูกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่ครับ ต้นทุเรียน นู่นครับนู่นตรงนู้นก็จะมีชาวบ้านอยู่ครับ นี่ครับ ตรงที่ก็จะสุดเขตตรงนี้ครับเนี่ยครับไร่โกโก้ครับ ไร่โกโก้แลนด์ เขียวขจีเลยครับ อนาคตไร่โกโก้ตรงนี้อาจจะว่านซื้อแถวนี้ทั้งหมดครับ เพื่อทำเป็นไร่โกโก้